คั้นกะทิก่อนนะคะ อันนี้ยอดหมุยนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดเป็นใบๆค่ะ ยอดหมุยเนี่ยปกติเขากินเป็นผักหน่อนะคะ ผักหน่อกับขนมจีนหรือน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ป้าชอบกลิ่นมัน ป้าว่าใส่แกงกะทิก็อร่อยเลยทีเดียว เราใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่กะปิค่ะ พริกแกงค่ะ น้ำตาลค่ะ หอมมากๆเลย ป้าเนี่ยทำกับข้าวขึ้นชื่อเรื่องความหอมกลิ่นน่ากินนะคะ แต่รสชาติอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของป้าค่ะ มันก็จะคลีนคลีนนิดนึง นี่ค่ะ ปลาแซลมอน วันนี้หรูหราอลังการเลยนะ กินปลาแซลมอนเลยนะ เดือดแล้วนะคะ ใส่ยอดหมุยลงไปค่ะ ยอดหมุยทำหน้าที่แทนใบโหระพานะคะ มันก็จะหอมแบบยอดหมุย อืม หอมหอมหอม น่ากินไหมคะ เราจะเรียกเมนูนี้ว่าอะไรดี เมนูนี้คือปลาแซลมอน กะทิ เครื่องแกงกะทิ และยอดหมุยค่ะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ คงจะสงสัยว่าทำไมป้าไม่ใส่จานให้เรียบร้อย เพราะว่าป้าไม่ได้ทำกินเองค่ะ วันนี้ป้าจะกลับบ้าน ป้าทำไปฝากพ่อหลากับแม่เกสรค่ะ เราเอาปลาแซลมอน แกงกะทิ ยอดหมุย ไปฝากแม่เกสรแล้วก็พ่อหลากันค่ะ